โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ เตือนพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังน้ำหลากเตรียมรับมือพายุฝน ดินถล่ม และน้ำล้นตลิ่ง ประกาศ จากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ เรื่อง เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากดินถล่ม และน้ำล้นตลิ่ง ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์สภาพอากาศอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศเมียนมา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน จะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ส่งผลให้ทุกภาคของไทย มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนหนักบางแห่งในช่วงวันที่ 28 สิงหาคม ถึง 2 กันยายน 63 กองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ได้ประเมินสถานการณ์น้ำหลากจากฝน และคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบัน สารสนเทศทรัพยากรน้ำ รวมทั้งติดตามประเมินสถานการณ์น้ำในลำน้ำ ซึ่งจะมีพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังน้ำหลากดินถล่มและน้ำล้นตลิ่ง พื้นที่เฝ้าระวังน้ำหลากดินถล่มน้ำท่วมฉับพลันบริเวณพื้นที่ ลาดชันเชิงเขา ในช่วงวันที่ 29 ถึง 30 สิงหาคม บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ ลำปาง พะเยา น่าน ตาก สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย นครนายก และปราจีนบุรี และในช่วงวันที่ 31 สิงหาคม ถึง 2 กันยายน 63 บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก จันทบุรี ตราด พังงา และกระบี่ และในส่วนพื้นที่เฝ้าระวังระดับน้ำล้นตลิ่ง ในช่วงวันที่ 29 สิงหาคม ถึง 3 กันยายน แม่น้ำยมบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ อำเภอศรีสัชนาลัย อำเภอสวรรคโลก อำเภอศรีสำโรง อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย อำเภอกงไกรลาศ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก แม่น้ำน่าน บริเวณอำเภอท่าวังผา อำเภอเมือง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ลำน้ำปาดบริเวณอำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ แม่น้ำป่าสัก บริเวณอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ลำน้ำห้วยหลวง บริเวณอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี แม่น้ำสงคราม บริเวณอำเภออากาศอำนวย บ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แม่น้ำโขง บริเวณจังหวัดเชียงราย จังหวัดเลย และหนองคาย ซึ่งกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ประกาศเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือ ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังนี้ 1. ติดตามสภาพอากาศและสภาพน้ำอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า 90 มิลลิเมตร ในช่วงเวลา 24 ชั่วโมง และแม่น้ำที่มีระดับน้ำสูง รวมทั้งพื้นที่ที่ยังคงมีสถานการณ์น้ำท่วมขังอยู่ ซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น และกลับมาเอ่อล้นตลิ่ง 2. เตรียมแผนเผชิญเหตุรับสถานการณ์น้ำหลาก และประกาศแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ลาดชัน เชิงเขา ที่ราบลุ่มต่ำ ริมลำน้ำ ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ เพื่อช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที และ 3. ติดตามตรวจสอบซ่อมแซม แนวคันบริเวณริมแม่น้ำ และกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ เพื่อป้องกันน้ำท่วม รวมทั้งวางแผนบริหารจัดการอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ที่มีปริมาณน้ำมากกว่า80%เพื่อเตรียมความพร้อมรับน้ำหลาก และลดผลกระทบบริเวณท้ายน้ำ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารจากช่องเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในคลิปต่อไปจากช่องเรา สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ